สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv อันนี้ก็เป็นช่วงของการคุยหลังเกมนะครับผมอ่าก็เพิ่งจบกันไปสดๆร้อนๆนะครับระหว่างคอนซาโดเรซัปโปโรกับ วิสเซล โกเบนะครับก็ตอนนี้ก็สะดุดนะครับผมก็สะดุดสถิติจนได้นะครับผมสำหรับคอนซาโดเรซัปโปโรที่โอ้โหห้า ห้า หกนัดล่าสุดนะยังไม่แพ้ใครเลยนะตอนนี้ก็มาสะดุดกับวิสเซล โกเบนั่นเองครับก็แพ้เป็น นัดแรกในรอบ ห้านัดหลังสุดเนาะแพ้ในครั้งแรกนะครับในรอบห้านัดหลังสุดนั่นเองนะครับผมก็พ่ายไปนะครับคอนซาโดเรซัปโปโรพ่ายไปสองประตูต่อสามต่อวิสเซล โกเบนั่นเองนะครับมาคุยกันในเกมในหลังเกมวันนี้ก็ค่อนข้างจะได้ดูเต็มเกมพอสมควรเนาะอืมนะฮะ <coughs> ก็ รูปเกมนะครึ่งเวลาแรกนะท่านผู้ชมครับเเดี๋ยวนะท่านผู้ชมคันจมูกนะฮะ เนี่ยนะ <laughs> ครึ่งเวลาแรกนะท่านผู้ชมครับก็เป็นคอนซาโดเรซัปโปโรเจ้าบ้านนะครับที่ ครองเกมครองบอลได้เยอะกว่านะก็นวดนะพยายามที่จะบุกเข้าทำประตูนะก็สำเร็จนะครับผมก็ได้จากประตูจากอาราโนะวันนี้ก็เล่นค่อนข้างจะ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาราโนะเนาะก็ครอสบอลนะครับครอสบอลแล้วก็ ครอสบอลมาฝั่งซ้ายนะครึ่งเวลาแรกนะแล้วก็ทาง ตัวสุดท้ายของวิสเซล โกเบมงสกัดนะครับมงสกัดแล้วมันก็ถลนมาแล้วก็ อาราโนะก็ยิงเข้าไปนั่นเองนะครับอืมนะฮะรูปเกมก็เหมือนจะเฮ้ย เหมือนจะมาจะมานะสำหรับซัปโปโรนะแต่ก็เออ ไม่กี่นาทีต่อมานะท่านผู้ชมครับไม่กี่นาทีประมาณสัก สองสาม นาทีนี่แหละ สองสาม นาทีมาก็เสียประตูง่ายๆนะซัปโปโรนะเสียประตูนะครับผมเสียโดนตีเสมอได้นะครับหลังจากนั้นครับนะใกล้ จะหมดเวลานะใกล้จะหมดเวลาในช่วง ใกล้จะหมดเวลาครึ่งเวลาแรกเนาะก็โดนยิงแซงไปอีกนะครับผมจังหวะที่กองหลังก็เหมือนรั่วๆนิดนึงนะ <laughs> โดนยิงเข้าไปนะฮะแล้วก็กลับมาช่วงต้น ครึ่งเวลาหลังนะครับก็กลับมาตีเสมอได้จากอาราโนะนะครับผมอ่าเป็น ชนาธิปก็มีส่วนนะครับส่วนเกี่ยวข้องส่วนร่วมนะครับในประตูนี้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นการกระดกบอลมาให้โคมาอินะครับแล้วก็ตวัดเข้ามาจังหวะเดียวนะครับแล้วก็อาราโนะก็วิ่งเข้าไปในประมาณกรอบเขตโทษแล้วก็เอาตัวชนบอลเด้งกระเด้งกระดอนเข้าไปนั่นเองนะครับผมอ่ะรูปเกมก็เหมือนจะ เสมอกันนะครับผมแล้วก็ลุ้นกัน ลุ้นกันไปลุ้นกันมาสุดท้ายนาทีที่หกสิบสองนะก็เป็น ยายามากุชินะครับที่ยิงตีเสมอให้แล้วก็กลับมายิงแซงให้กับ คอน วิสเซล โกเบได้นะครับผมเป็นจังหวะหลุดเข้ามานะครับก็เป็นจังหวะเสีย บอลทำบอลเสียของแผงหลังนะแผงหลังเองนะครับผมก็มีจังหวะรวนนะครับ แล้วก็โดนยิงสวนเข้าไปยิงสวนสวนย้อนสอนตัว ซูกิโนะเข้าไปนั่นเองก็ก็จบ เกมนะครับก็พ่ายไป สองประตูต่อสามนั่นเองนะครับผมอ่ะ ประเด็นที่จะมาพูดคุยกันในส่วนของเกมในวันนี้นะอืม เอ่อในส่วนของซุงะนี่ผมเห็นสังเกตว่าซุงะเนี่ยซุงะที่เป็นแนวรับฝั่งซ้ายเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วใน ในหลายๆนัดที่ผ่านมาว่าซุงะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมีปัญหาเรื่องรั่วพอสมควรนะก็เป็นฝั่งของซุงะนะที่เสียประตูก็มาจากฝั่งของซุงะนั่นแหละที่โดนเสียประตูไปนะครับผมอืมนะฮะก็ที่จริงมันก็ต้องรับผิดชอบทั้งแผงอะเนาะอืมนะฮะก็แผงหลังโดยภาพรวมช่วงท้ายๆก็มีรวนเสียสมาธิด้วยนะฮะอืมนะฮะ แล้ววันนี้นะครับได้เห็น วันนี้ได้เห็นเต็มเกม ทักษะหรือว่าคลาสบอลของอิเนสตานะครับผมเต็มๆเลยนะว่าเฮ้ย อิเนสตาเนี่ย ถือว่า ถือว่าเป็นถึงแม้จะวัยสามสิบหกปีแล้วนะครับแต่ทักษะ skill vision ในการ คุมจังคุมเชิงคุมจังหวะในการเล่นนะครับในการเล่น แดนกลางของวิสเซล โกเบค่อนข้างจะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมถึงแม้ว่าช่วงต้นเกมอ่ะ จะ มาตั้งรับกันหมดนะครับสำสำหรับวิสเซล โกเบเองนะครับโดนพับสนามบุกเองครับอิเนสตาก็หายหายไปจากเกมบ้างแต่พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับอิเนสตาก็เริ่มจะมีบทบาทมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ มีส่วนร่วมมีส่วน assist กับเกมด้วยน่าจะเป็นตัวลูก assist นะลูกที่อิเนสตาวางบอลลึกเข้าไปนะครับวางบอลลึกเข้าไปสวยงามมากเลยครับวางบอลค่อนข้างจะนิ่งมากเลยนะ เอ่อเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าได้มีส่วนกับ assist ตรงนี้หรือเปล่านะ เอ่อดักลาสยิมากุชินะ เออนิชินะอิเนสตาไม่มีไม่ได้นับถูกเป็น assist ฮะ เออนะไม่ได้นับถูกเป็น assist เท่าไหร่นะครับผมอืม ก็ตืดตืดดักลาสยิงยิมากุชิอ๋อเออ ไม่มีไม่มีไม่มีนะครับไม่มีจังหวะนี้แต่แต่วางบอลมาดีมากครับวางบอลมาดีมาก อ่านะฮะ ก็เอ่อวันนี้ สิ่งที่ผมเห็นในอิเนสตานะ เอ่อในส่วนของ จังหวะ จังหวะที่ ได้บอลนะครับ อิเนสตาจะนิ่งมาก นิ่งมากเหมือน อารมณ์เหมือนแบบว่า เฮ้ยเขาไม่มีความตื่นอะไรเลยนะความตื่นเต้นตื่นอะไรนะ เขาแบบว่าคุมจังหวะเออเข้าก็เข้ามาสิเข้ามาก็วืดนะเข้ามาก็ตัดบอลวืดอะไรอย่างเงี้ย ตลอดครับผมผมเห็นหลายจังหวะละก็คือว่าแย่งบอลจากอิเนสต้ายากมาก บอกตามตรงนะประเด็นเนี้ยแล้วเรื่องของ vision นะครับ vision ของอิเนสต้านี่สุดยอดมากเลยผมยอมรับเลยว่า เขาสามารถสแกนนักเตะ ของคือผมผมผมรู้สึกได้อย่างนี้เลยนะว่าอิเนสต้าเนี่ยพอได้บอลน่ะเขาสามารถรู้เลยว่า เอ่อนักเตะของทีมตัวเองอ่ะอยู่จุดไหนกันบ้างอยู่ในพื้นที่ไหนกันบ้างเขาสามารถสแกนรู้เหมือนรู้ทุกสิ่งอย่างว่าเฮ้ยนักเตะของ ของทีมตัวเองอ่ะเคลื่อนตัวไปตรงไหนบ้างแล้วเขาจะ ออกบอลไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยออกบอลไปไหนเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมได้เปรียบ นะครับผม นิ่งมาก ผมไม่เคยเห็นผมผมเห็นจะๆวันเนี้ยเห็นช่องเก้าอ่ะมันผมอ่าดูดูจอใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ได้เห็นความฟูมันเป็น Full เอช ดี อ่ะช่อง เอ็ม คอท นะเออถ่ายเป็น Full เอช ดี ได้เห็นตัวใหญ่ๆเห็นตัวเป็นๆแล้วหุย อิเนสตาแม่งผมว่าเออเขาระดับโลกจริงว่ะ แม้แต่อายุเขาเยอะแล้วนะแต่เขาคุมจังหวะแดนกลางแม่งสุดยอดจริง เออ vision vision ในการจ่ายบอลเขาอะ เฮ้ย เขารู้ได้ไงวะเขา พลิกมาปุ๊บ สามารถจ่ายให้ให้เพื่อนได้เปรียบได้เลยนะครับผมจังหวะคุมเชิงเงี้ยเหมือนดูว่าเฮ้ยเหมือนจับบอลเหมือนจะไม่มีอะไรนะพอเขาสวิตช์บอลปุ๊บนะเฮ้ยมัน สวิตช์บอลนุดแผงหลังทะลุทะลวงแผงหลังของซัปโปโรได้หมดเลย โอ้สุดยอดมากเลยนะ อันเนี้ยผมทึ่งเลยนะผมทึ่งเลยว่าเฮ้ยแม่ง เขาเขาที่ ที่เราเห็นในตอนยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนพีคๆที่เล่นในยุโรปนะอิเนสตาเล่นในยุโรปเอ่อ เล่นกับบาร์เซโลนาแม้แต่เล่นกับทีมชาติสเปนเองนะครับผมนะฮะ จังหวะที่เขาวางบอลน่ะ น่าจะเป็นจังหวะ เอ่อ เป็นจังหวะยิงขึ้นนำมั้งน่าจะเป็นจังหวะยิงขึ้นนำอ่ะ ท้ายเกมน่าจะเป็นท้ายเกมนะ วางบอลโอ้โหได้บอลปุ๊บเนี่ยวางบอล คือไม่ใช่เฉพาะ vision ของเขานะน้ำหนักการวางบอลของเขาเฮ้ยมันทำไมเป๊ะมากเลย เขาเขาสามารถคำนวณได้ไงมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เหมือน เอ่อยังไงอ่ะเหมือนเท้าเขาอะเท้าเหมือนเท้าช่างทองจริงคือ น้ำหนักเท้าของเขาในการวางบอลอ่ะเขารู้น้ำหนักเลยว่าเฮ้ย สั้นยาวอ่ะจะควรประมาณไหน ผมเห็นเขาวางบอลนะจังหวะนั้นนะวางบอลแล้วได้ประตูอ่ะ วางบอลมันโด่งมากนะโด่งโด่งข้ามไปจากแดนตัวเองนะข้ามไปยัง หน้าฝั่ง ข้ามครอสไปตรงฝั่งฝั่งขวาของซัปโปโรอ่ะเออที่บุกมาทางฝั่งขวาของซัปโปโร โอ้โห แบบ มันเหินมาวูบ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  เหินเหินมาแล้ว sprint นะ sprint แล้วก็ตกมาปุ๊ก ตกมาปุ๊กแล้วผู้เล่นอ่า ตัวแดนหน้าของซัปโปเอ่อของวิโซโกเบะ จับบอลจังหวะเดียวแล้วก็ยิงเข้าไปเลย เฮ้ยมันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยท่านผู้ชมไปย้อนดูท่านผู้ชมไปย้อนดูเลยจังหวะวางบอลของ อ่าอิเนสตา โคตรน้ำหนักแม่นมาก คือโอ้โหมึงแม่นขนาดนี้เลยวะ อิเนสต้า สุดยอดมากครับสุดยอดมาก เดี๋ยวจะหาว่าผมอวยนะถ้าผู้ชมไปดูไฮไลท์นะไปดูไฮไลท์ในสยามสปอร์ตก็ได้นะ เขาวางบอลจังหวะนั้นอะวางบอลแล้วได้ประตูอะ โอ้โห วางวางโคตรแม่นเลยน้ำหนักมันเหินมาฟู่ปุ๊กตกตรงนั้นอะตกตรงนั้นแล้วผู้ แดนวิโซโกเบแดนหน้าของวิโซโกเบเก็บเก็บบอลจังหวะ แตะบอลจังหวะเดียวแล้วก็ยิงเข้าไปเลยโอ้โห ไม่ต้องชงเยอะครับสุดยอดมากสุดยอดมากน้ำหนักดีมากครับ แล้วก็มีหลายจังหวะนะที่เขาส่งบอลทะลุช่องอ่ะ อิเนสตาโอ้โหแต่ก็มีจังหวะหนึ่งที่อิเนสตายิงยิงก็เกือบจะเข้านะโอ้โหเฉียดโคนเสาไปนิดนึงในครึ่งเวลาหลังนะที่แบบว่า ตบ cut back เข้ามาเนี่ยกระชอกมาแล้วเข้าทางเข้าทางปืนเข้าทางสับไกลของ อิเนสตาอิเนสตาน่าจะถนัดถนัดขวาป่ะเออแต่ยิงด้วยซ้ายมันอาจจะแบบว่า control ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เกือบเป็นประตูที่สี่ สี่ สองด้วยซ้ำนะฮะอืมนะฮะ เอ่อ พูดในส่วนของการตั้งรับนะครับการตั้งรับ อ่ะเออประเด็นนี้ประเด็นนี้ผมเห็นมาหลายทีมละในเจลีกอ่ะผมเห็นมาหลายทีมละว่า ทีมที่เป็นอย่างทีมที่เล่นกลยุทธ์ในการตั้งรับ เพื่อ เราเราเราจะมองอย่างนี้ไม่ได้ครับมองว่าเฮ้ยทีมที่ที่ครองบอลเยอะๆเออนวดกดดันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้เปรียบเสมอไปนะซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเป็นแผนแผนของทีมในเจลีกว่าเอ้ยเรารอที่จะดักสวนกลับ อย่างนั้นนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมสังเกตว่าการตั้งรับของทีมในฟุตในฟุตบอลเจลีกหรือว่าทีมสโมสรในเจลีกนะเหมือนจะเสียเปรียบนะครับเหมือนจะเสียเปรียบว่าโอ้โหโดนกดดันตลอดเวลา แต่สังเกตไหมว่า ทีมในเจลีกอะเวลาตั้งรับอะ อ่าอย่างวิโซโกเบเวลาตั้งรับตั้งรับเอ่ออย่างครึ่งเวลาแรกอะจะเห็นชัดมากตั้งรับตลอดทั้งเกมเลย แต่เขามีสมาธิในการตั้งรับมากนะครับมีสมาธิในการตั้งรับ แล้วรอรอ อดทนที่จะรอในการที่จะดักสวนกลับ และการดักสวนกลับของทีมในเจลีกนะไม่ใช่เฉพาะวิโซโกเบนะผมเห็นหลายๆทีมเมื่อวาน อ่าอย่างอย่างของเวลกันตะเซนไดเองนะฮะ อ่าหลายๆทีมเองที่เหมือนโดนจะ กดดันตลอดอะไรอย่างเงี้ย กดดันตลอดหลายๆผมเห็นมาสังเกตมาหลายทีมละว่าทีมที่ตั้งรับอ่ะพอสวนกลับนะเขาจะมีประสิทธิภาพมากในการเล่นเกมบุกอ่ะตั้งรับแล้วรอสวนกลับเร็วอะไรอย่างเงี้ยพอตัดบอลได้ปุ๊บนะเขาจะเล่นไม่กี่จังหวะเองอันนี้คือผมอยากให้เป็นกรณีศึกษาว่าบอลไทยหรือว่าทีมชาติไทยเราอ่ะ เออเวลาเราตั้งรับอ่ะตั้งรับอย่างไร ตั้งเวลาตัดบอลได้ครับ ตัดบอลได้ปุ๊บเขาจะเปลี่ยนจากเกมรับไปเป็นเกมรุก เปลี่ยนจากรับเกมเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วอ่ะแล้วมีประสิทธิภาพด้วยหนึ่ง สอง สามถึงหน้าโกลแล้วจบเลยปุ้งปุ้งอ่ะอย่างวันนี้อ่ะอย่างวันนี้เกมรับของวิสเซล โกเบนะครับผมถึงแม้จะเสียไปสองประตูแต่ประสิทธิภาพในการเล่นกลยุทธ์เกม เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกอ่ะ ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพสูงไม่งั้นได้มาสามประตูนะครับไม่งั้นจะไม่ได้มาสามประตูหรอกครับโอ้โหตัดบอลได้ปุ๊บนะปุ๊บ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 ถึงหน้าโกเล่นกันไม่กี่จังหวะยิงตุ้มเดียวหายเลยแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ ต้องต้องมองอีกส่วนหนึ่งว่าซัปโปโรก็ยังมีกลิ่นอายของความมีปัญหาเรื่องแผงหลังอยู่นะครับวันนี้จังหวะเกมรับของ ซัปโปโรก็ค่อนข้างจะเสียสมาธินิดนึงแล้วก็เสียบอลง่าย เสียบอลง่ายในแนวรับนะจังยิ่งจังหวะที่โดนตัดนะครับเออจนโดนเคลียร์เคลียร์ไม่สุดเคลียร์ไม่อ่าเคลียร์ไม่ขาดอะไรเงี้ยก็โดนตัดบอลไปได้นะครับผมก็โดนสังหารเลยนะฮะ ก็โดนไปถึงสามประตูนั่นเองนะครับอืม อ่า ก็ อย่างอย่างที่ผมบอกว่าอิเนสตานะครับก็จะถูกเล่นเกือบเต็มเกมครับเปลี่ยนออกในนาทีที่แปดสิบเก้าอะไรนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอืมก็ช่วงต้นเกมอิเนสตาก็จะหายไปจากเกมเพราะเพราะว่าวิสเซล โกเบก็จะเล่นในแนวเกมรับเกมรับนะครับผมเกมรับซะส่วนใหญ่นะครับแล้วพอได้จังหวะสวนจังหวะเชื่อมเกมอะไรเงี้ยอิเนสตาค่อนข้างจะมีบทบาทเยอะมากเยอะมาก ผมเห็นถึงเวลาอิเนสตาได้บอลนะผมเห็นถึงความสุขุมนะ สุขุมจังหวะยกบอลหนีอะไรเงี้ย คือเขา เขายืนเหมือนยืนยืนคุมจังหวะอยู่นิ่งๆอ่ะให้รอให้คู่แข่งครับวิ่งพรวดเข้ามาวิ่งพรวดเข้ามาตัดบอลเขายกหนีได้หมดเลย ผมผมนี่ทึ่งเลยมันมันมีมีจังหวะหนึ่งที่อิเนสตาสามารถยกหนีได้หมดเลย <laughs> ยกหนีแล้วแตะบอลแตะบอลให้เพื่อนเล่นได้ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดูดูเหมือน คืออย่างนี้ครับ บอลมาถึงอิเนสตา เหมือนทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยเหมือนเหมือนเขาไม่ได้เล่นจังหวะเขาเล่นง่ายไปหมดเลยคือไม่เหมือนดูแบบว่าเก้ๆกังๆอะไรเลยนะผมเห็นแล้วเฮ้ยจังหวะนี้เหมือนจะแก้ยากๆนะโดนรุมอย่างเงี้ยเขาออกมาได้หมดเลยเขาแก้ได้หมดเลยแก้งานได้หมดเลย นิ่งมากนิ่งมากนี่ผมไม่ผมไม่รวมถึงว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยเมสซี่ที่ยังเล่นนะตอนนี้อยู่อ่ะโอ้โหอย่าง อย่างเหมือนลองคิดดูตอนที่ชาบีอีเนสตา เอ่อเมสซี่อ่ะที่เล่นร่วมกันเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยนะสุดยอดมากตอนนั้นอ่ะ เอ่อเขาจะมีความนิ่งขนาดไหนนะฮะ เอ่อ นิ่งมากนิ่งมากอิเนียสต้านี่ผมนับผมผมยอมรับเลยว่าเขา world class จริงๆ world class จริงๆนะฮะโอ้โหสุดยอดมากนะฮะสุดยอดมากมีจังหวะหลายจังหวะออกบอลให้เพื่อนนะโอ้โหบอลมันน้ำหนักน้ำหนักมันเป๊ะเวอร์เลยทั้งการแทงทะลุช่องการวางบอลลึกการให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วการมอง เอา vision ในการที่จะ เอ่อมองทิศทางในการที่จะให้บอลนะครับผมค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลย เอ่ออย่างแดนหน้าที่บุกไปอย่างเงี้ยเขาแทงบอลไปอ่ะแทบจะต้องไม่ต้องปรุงปรุงแต่งอะไรมากเลยสามารถ อ่ายิงใส่ได้เลยอย่างเงี้ยพาบอลไปต่อแล้วก็ยิงใส่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ สุดยอดมากสุดยอดมากวันนี้ผมได้เห็นอ่าได้เห็นแบบว่าชัดๆเลยอ่ะได้เห็นชัดๆเลยอ่ะอิเนสต้านะครับผม แล้ววันนี้ก็อย่างเอ่อมีตัวหนึ่งของซัปโปโรอ่ะ ชื่อว่าทาทากามิเนะมั้ง เออผมเห็นแล้วค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงว่า บางจังหวะก็ออกบอลมั่วแล้วก็ยิงมั่ว <laughs> จังหวะ ออกออกบอลง่ายๆก็ไม่ออกนะก็จับบอลได้อะไรน่าจะเป็นแนวรับอะแนวรับนะครับแล้วก็ทากามิเนะเนี่ย แล้วมีจังหวะส่องไกลก็เตะมั่วชิบหายเลยยิงนกตกปลาไปนะก็อย่างซุงอะ ก็เหมือนเหมือน แกมแกมจะเล่นยากไปนิดนึงนะจังหวะที่ออกบอลให้เจง่ายๆก็ไม่ออกนะครับแล้วก็ไปบางทีก็เสียบอลง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเอ่อก็ซุงะก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งเวลาหลังนะ ก็ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับผมก็น่าจะไม่ work อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับมิชาก็เห็นแล้วไม่ work อะไรอย่างเงี้ยนะอืมนะฮะ อ่าวันนี้อาราโนะเล่นดีครับเล่นมีบทบาท เกมรุกนะครับผมเกมรุกพอสมควรแล้วก็แดนกลางช่วยในแนวรับด้วยขยันมากนะครับขยันมากวันนี้อาราโนะค่อนข้างจะเด่นเลยทีเดียวสำหรับซัปโปโรเนาะเออ อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือโคมาอินะครับโคมาอิ ก็เล่นดีนะช่วงต้นเกมก็เล่นดีนะพาบอลกระชากมาฝั่งขวาอะไรเงี้ยเล่นดีพอสมควรนะครับแต่ท้ายๆอาจจะมีเอ่อขาดขาดกันเกินบ้างนะครับผมอืมนะกำลังขามันอาจจะเริ่มวิ่งเยอะวิ่งเยอะไงอืม วิ่งเยอะ เอ่อส่วนใหญ่นะทั้งสองทีมนะครับก็จะเล่นกันแบบพาสเสือแบบว่าเล่นพาสบอลเยอะซะส่วนใหญ่นะครับผมครึ่งเวลาหลังดูเหมือนว่าโมเมนตัมเทมาทางฝั่งวิสเซล โกเบละเหมือนว่าโอ้โห ทางด้านคอนซาโดเรซัปโปโรตั้งแต่ ต้นเกมครึ่งเวลาแรกจนมาถึงต้นเกมครึ่งเวลาหลังใช้พลังงานเยอะนะครับผมใช้พลังงานเยอะพอสมควรคือเอ่อวันนี้ดูเหมือนว่า วันนี้วิสเซล โกเบเล่นบอลค่อนข้างจะฉลาดนิดนึงในเรื่องของระบบการเล่นนะว่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะใช้การผ่านบอลเอาเคลื่อนตัวรับบอลนะครับแล้วก็ คุมจังหวะคุมโซนเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ ได้ในระดับหนึ่งนะได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็คุมจังหวะได้ในในระดับหนึ่งวันนี้พูดถึงผู้รักษาประตูของวิโซโกเบหน่อยว่า <laughs> ก็มีเหวอนะมีเหวอพอสมควรนะเกือบจะโดนหลายรอบนะครับช่วงครึ่งเวลาแรกก็ส่งพลาดอะไรเงี้ยเกือบโดนยิงสองไกลเหมือนกันนะครับอืมนะฮะก็เหวอเหวอนะเออแต่ดีหน่อยว่าก็ยังสามารถยิงยิงทะลวงมาได้ถึงสามประตูนะฮะตั้งรับและสวนกลับเร็วแท็กติกวันนี้ของวิโซโกเบค่อนข้างจะทำมาได้ดีทำการบ้านมาได้ดีนั่นเองนะครับผมอ่ะ อ่าแล้วก็เอ่อ ซัปโปโรนะก็สมาธิเรื่องของเกมรับค่อนข้างจะมีปัญหาเนาะเออจังหวะที่สำคัญสำคัญก็เสียประตูนะฮะจังหวะสำคัญสำคัญรั่วนะครับอย่างจังหวะที่ยิงนำไปแล้วอาราโนยิงนำใช่ไหมก็ประมาณ สองสาม นาทีผ่านมาก็เสียประตูง่ายไปหน่อยนะครับผม อย่าง จังหวะนั้นอะจังหวะที่โดนตีเสมอเอ่อเป็นจังหวะของ ของตีเสมอของวิโซโกเบก็เป็นเอ่อน่าจะเป็นของใครวะ ยามากุชินะครับที่ยิงยิงโล่งๆเลยนะยิงโล่งๆนะจังหวะนั้นอะผมมองว่า จังหวะนั้นอะควรจะมีตัวรีเลย์คนนึงแล้วก็เป็นซุงะอีกอะ ผมมองแล้วก็เป็นซุงะอีกนะครับ ที่หลุดตำแหน่งตัวเองทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ปล่อยให้ ยามากุชินะครับลอยลอยลอยอยู่ตัวเดียวนะครับฝั่งซ้ายอ่ะที่จริงมันมีตัวเข้าบอลไปแล้วที่จริงอ่ะควรจะคุมคุม mark man mark ตัวยามากุชิที่อยู่ฝั่งขวานะครับผมเขาเขารับผิดชอบในฝั่งซ้ายพอมารุมกันหมดอ่ะบีบมารุมกันหมดปุ๊บออกบอลปุ๊บอ้าวยามากุชิหลุดเลยได้ส่องง่ายๆเลยนะครับแล้วอีกจังหวะหนึ่งที่ อิเนสตาวางบอลลึกไปทางฝั่งซ้ายนั่นแหละฝั่งซ้ายของของ เดกิซุงะอีกเหมือนกันนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้นะครับแต่แต่ก็ต้องให้เครดิตทางด้านอิเนสตาที่วางบอลน้ำหนักดีมากนะครับก็เป็นฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็น ตามไม่ทัน เดกิซุงะตามไม่ทันนะครับผมก็โดนหลุดเข้าไปยิงนะฮะนั่นอีกนะเดี๋ยวก็ไม่อยากจะโทษมันนะ <laughs> ซุงะเนี่ยเออแต่แต่ผมเห็นมาหลายนัดแล้วว่าฝั่งซ้ายมีปัญหาเสียประตูอย่างเงี้ย ฝั่งซ้ายโดนตลอดนะครับผมของซุงะนะครับโดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะแล้วแผงหลังโดยรวมก็มีปัญหาด้วยนะครับก็เคลียร์บอลกันไม่ขาดก็จังหวะที่ โดนยิงในครึ่งเวลาหลังก็เป็นจังหวะที่ออกบอลน้ำหนักขาดขาดขาดไปนิดนึงโดนตัดบอลได้ครับก็โดนส่องไปนะยามากุชิอีกนะฮะอืม นะฮะแล้วก็ เอ่อ พูดถึงชนาธิปนะครับชนาธิปจังหวะตีเสมอก็มีส่วนร่วมนะส่วนร่วมพอสมควรนะครับส่วนร่วมในการเล่นนะฮะแต่รู้สึกว่าวันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสนามมันลื่นหรือว่ายังไงนะชนาธิปก็จะมีจังหวะลื่นอ่าลื่นเสียหลัก <laughs> สองครั้งนะที่ผมเห็นชัดๆนะก็คือสตั๊ดต้องเอาปุ่มยาวๆหน่อยหรือว่า ปุ่มเหล็กหกปุ่มหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าเขาจะเหมือนเหมือนจะพรมน้ำนิดนึงนะผมเห็นการสไลด์มีน้ำมีน้ำกระเซ็นนิดนึงนะกระเซ็นกระเซ็นกระเซ็น สนามมันจะเรียบแล้วเขาจะพรมน้ำเพื่อให้ speed บอลมันเร็วขึ้นไงเออนะก็ทำให้แบบว่าบางทีเจมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นปุ่มหกปุ่มมาก <laughs> ให้ปุ่มยาวกว่านี้นิดนึงนะมันจะได้แบบยึดยึดยึดพื้นยึดพื้นได้ดีได้ดีหน่อยนะมันก็บางทีมันก็จังหวะพลาดจังหวะจะจะวิ่งมาจับบอลเนี้ยเอาลื่นซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืมนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเสริมให้เจชนาธิปนะ เออเพราะว่าเจอ่ะมีโอกาสได้เข้าไปในพื้นที่หัวกะโหลกอ่ะหัวกะโหลกของคู่แข่งอ่ะนะฮะบริเวณตรงกลางหัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้เจอ่ะ มีอีกอาวุธหนึ่งคือการส่องไกลนะฝึกฝึกยิงส่องไกลไม่ว่าจังหวะปั่นปั่น curve ปั่นโค้ง อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าส่องไกลเจยิงส่องที่จริงอ่ะเจเป็นนักเตะที่ยิงยิงไกลส่องไกลได้ดีนะเออหาจังหวะยิงส่องไกลหรือว่า เน้นเน้นจังหวะ ปั่นปั่น curve curve อะไรอย่างเงี้ยปั่นโค้งเนี่ยปั่นโค้งปั่น curve อ้อม อ้อมเสาแรกนะฮะอ้อมอ้อมคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยปั่นเข้าผู้รักษาประตูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายิงพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีจังหวะที่เจชนาธิปก็ได้ยิงนะได้ยิง half volley เนาะเออจับหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิง half volley แต่มันก็เบาไปนิดนึงเนาะเออแต่มุมเข้ากรอบพอดีแต่ก็จับบอลได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็มีจังหวะยิงบ้างนะครับก็มีบทบาทพอสมควรอยู่นะฮะมีบทบาทก็ได้เล่นเต็มเกมนะครับสำหรับเจชนาธิปนะฮะเจชนาธิปสรงกระสินธ์แต่ในส่วนของ อ่ะการขาดมูซาชิซูซูกิเนี่ยก็มีปัญหาพอสมควรที่ฟอร์มมันก็จะร้อนแรงแต่ก็ มีอาการบาดเจ็บเนาะมีอาการบาดเจ็บ ท้ายเกมก็เปลี่ยนเอาดักลาส ของหรือว่าผมเรียกว่าลูกากูแห่งแห่งซัปโปโรนะลงมาแต่ก็ พยายามนะ ซัปโปโรพอท้ายเกมก็เปลี่ยนดักลาสลงมาก็พยายามที่โยน cross บอลให้กับดักลาสที่ตัวสูงใหญ่สูงใหญ่กว่า กองหลังตัวสุดท้ายของเซนเตอร์ของวิสเซล โกเบอีกนะครับตัวผิวสีเหมือนกันนะฮะแต่ก็ ทั้งจังหวะ การเคลื่อนตัวเนาะแล้วก็ การ take ตัวขึ้นโหม่งอ่ะผมก็ดูว่าเขาทำไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะทำไม่ค่อยทำทำไม่ค่อยได้ดีไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ take ตัวโหม่งใช้ตัวสูงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เอ่อ อ๋อค่อนข้างจะช้านิดนึงนะช้าพอสมควรเนาะช้าแล้วก็การ take ตัวขึ้นโหม่งอ่ะหาจังหวะ ยืนเข้าไป เทค take ตัวโหม่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดูช้าๆดูเฉยๆกันเหมือน เหมือน เออ เหมือนเฉยไปหน่อยนะเออเคลื่อนตัวเฉยไปหน่อยมากกว่าตัวใหญ่จริงแต่เคลื่อนตัวเฉยไปหน่อยนะครับผม มันอารมณ์ไม่เหมือนลูกากูนะลูกากูนี่ครองบอลใช้ความใหญ่อย่างเต็มที่อ่ะครองบอล ดันแล้วการเข้าทำการโหม่งอะไรอย่างเงี้ยนะทำทำได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะนะเออ เออก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปสำหรับดักลาสก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นตัวที่สามารถจะมาพลิกเกมได้เนาะอืมก็หลายนัดแล้วนะครับผมที่ยังมีปัญหานะครับผม แต่โลเปสรู้สึกว่ามันก็เจ็บเอาง่ายๆครับโลเปสยังดีกว่านะ โลเปสไอ้ที่มันไอ้ขี้เลี้ยงนะฮะแต่มันยังมีจังหวะ มีจังหวะมีความคล่องตัวนะครับแล้วก็ การเข้าทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มูซาชินะครับผมก็มันก็มีปัญหาอยู่ว่าในการผลิตสกอร์ของ ซัปโปโรอ่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือน แดนหน้าที่จะต้องผลิตสกอร์ก็คืออาราโนะนะครับที่จะต้องอทำหน้าที่ตรงนี้แทนไปก่อนนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นกองหน้าจำเป็นเนาะที่จริงก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าโดยตำแหน่งของเขานะเขาเป็นแนวรับซะมากกว่ากลางรับหรือว่าเล่นแนวรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างสาสารพัดประโยชน์ทีเดียวนะเล่นได้ทั้งเกมรับเล่นได้ทั้งเกมรุกอะไรเงี้ยขยันเคลื่อนตัวอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะชนาธิปก็วันนี้ก็ฟอร์มระดับหนึ่งครับฟอร์มระดับหนึ่งนะครับผมก็มีส่วนร่วมกับประตูนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แอสซิสต์ก็ตามนะครับเออนะฮะวันนี้ต้องยกเครดิตอีกส่วนหนึ่งให้กับวิโซโกเบที่แนวรับค่อนข้างจะแน่นพอสมควรนะเออแต่ก็ยังเสียประตูให้ได้นะครับผมเสียประตูให้กับ คอนซาโดเรซัปโปโรก็สะดุดเนาะเออสะดุดจนได้นั่นเองในรอบห้านัดที่ผ่านมาเนาะที่ก็ชนะชนะมาแล้วก็เสมอรวดมาสามนัดมาแล้วก็มาแพ้ให้กับวิโซโกเบนั่นเองนะต้องยอมรับว่า วิโซโกเบวันนี้ทำทำเขาเรียกว่าทำการบ้านเกี่ยวกับ เกมตั้งรับแล้วสวนกลับเร็วอะ ตั้งเปลี่ยนเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้มีประสิทธิภาพมากนะครับผมได้มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะเออนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ คุยหลังเกมนะคุยหลังเกมนะครับผมอ่ะฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละครับมันก็มีแพ้มีชนะมีเสมอตลอดเวลานั่นเองนะครับไม่มีทีมไหนที่จะชนะได้ตลอดไม่มีทีมไหนที่แพ้ได้ตลอดไม่มีทีมไหนที่เสมอได้ตลอดไปเนาะเออสำหรับคู่นี้ผมก็ทายพลาดนะครับผมคิดว่า คิดว่า คอนซาโดเรซัปโปโรจะชนะนะก็เกือบนะเอออุตส่าห์ยิงนำแล้วแต่โอ้โหโดนตีเสมอโดนยิงแซงซะงั้นก็เงิบกันไปนะสำหรับอาทิตย์นี้ผมก็ทายถูก ทายถูกแค่สามคู่เอ้ยเอ้ยทายถูกแค่ไม่ใช่สามคู่ดิบ้าทายถูกแค่คู่เดียวครับคือโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสที่ชนะไปเนาะอืมที่ชนะไปแล้วก็ทายผิด ทายผิดสองคู่ก็คือของชิมิสึทายว่าแพ้แต่ก็เสมอนะครับผมคู่นี้นะครับทายว่าซัปโปโรจะชนะก็แพ้นั่นเองนะ <laughs> ก็ยังกู้หน้าได้หน่อยสำหรับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะที่ผมทายเดาเดาไว้ว่าจะชนะก็ชนะจริงๆนะฮะเออนะฮะก็ถ้าแพ้หมดนี่มึงเงิบเลยนะ นะครับผมโอเคครับถ้าผู้ชมคิดเห็นอย่างไรหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะคอมเมนต์บอกได้ว่าคุยหลังเกมว่ามีจังหวะอะไรที่ที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วเอ่อจุดสังเกตอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างนะลองลองคุยกันเนาะเอออันนี้ผมก็พยายามเก็บรายละเอียดที่ผมดูดูมาทั้งเกมนะเออทั้งเกมนั่นเองนะครับตกลงไหนก็ก็ก็อะไรนะ ก็ก็มาคอมเมนต์เสริมได้นั่นเองครับโอเคครับสำหรับ ท้ายคลิปนะคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนนะฮะคุณวรพงษ์นิยมญาตินะครับและก็คุณราชพลแอบเหงาที่เสาไฟนะครับผม อ่าก็เป็นเขาเรียกว่าผู้สนับสนุนช่องอย่างเป็นทางการเนาะเออถ้าผู้ชมอยากสนับสนุนนะครับหรือว่าอยากได้อยากให้อ่ามีขึ้นสปอนเซอร์ท้ายคลิปอะไรเงี้ยก็ สมัครกันได้นะกดปุ่มคำว่าสมัครสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้อะไรเงี้ยก็เป็นการสนับสนุนก็ก็มีแบบว่ารายเดือนยี่สิบบาทเนาะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ก็จะสามสิบห้าบาทต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เฉลี่ยแล้วก็มันระดับ ต่อเดือนก็ ระดับสตังค์นะค่าถือว่าเป็นเอ่อเป็นสนับสนุนค่ามาม่ารายเดือนแล้วกันเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ